ชัยชนะเล็กๆ เรื่องราวของมดเอเวอรี่ ในทุ่งหญ้าที่พลุกพล่านซึ่งมีหญ้าสูงปลิวไปตามสายลม มีมดตัวน้อยชื่อเอเวอรี่อาศัยอยู่ เอเวอรี่ไม่ใช่มดตัวใหญ่ที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุด แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือ เขาได้ชดเชยด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่และการทำงานหนัก ทุกๆวันขณะที่ดวงอาทิตย์ทาสีทองบนท้องฟ้า เอเวอรี่จะรีบออกจากจอมปลวกเล็กๆของเขาเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภารกิจในแต่ละวัน เท้าเล็กๆของเขาจะพาเขาข้ามทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่และเคลื่อนตัวผ่านใบหญ้าที่สูงกว่าเขา เช้าวันหนึ่งขณะที่น้ำค้างเปล่งประกายราวกับเพชรบนใบไม้ เอเวอรี่สังเกตเห็นเศษขนมปังวางทิ้งไว้ใกล้จุดปิกนิก ด้วยแววตามุ่งมั่น เอเวอรี่ตัดสินใจว่าเศษขนมปังชิ้นนี้จะเป็นสมบัติล้ำค่าของเขาในวันนั้น ด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเขาผลักและดึงดึงและโยกตัวขยับเศษขนมปังไปตามภูมิประเทศที่ไม่เรียบ ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับมดตัวน้อยอย่างเขา แต่เอเวอรี่ก็ไม่ยอมแพ้อุตสาหะความมุ่งมั่นแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง และแล้วความพยายามของเอเวอรี่ก็ได้รับผลเขาลากเศษขนมปังเข้ามาอย่างช้าๆแต่แน่นอนเข้าใกล้จอมปลวกมากขึ้นเรื่อยๆ กล้ามเนื้อเล็กๆของเขาเกร็งด้วยความพยายามแต่เขาก็ยังพยายามต่อไป โดยได้รับแรงหนุนจากความมุ่งมั่นแน่วแน่ของเขา ในที่สุดเอเวอรี่ก็มาถึงจอมปลวกของเขาโดยมีเศษขนมปังซุกอยู่ข้างในอย่างปลอดภัย เขายืนหยัดอย่างสง่างามด้วยความเหนื่อยล้าแต่มีชัยชนะ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังของการทำงานหนักและความมุ่งมั่น ดังนั้นในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มดตัวน้อย ชื่อเอเวอรี่ได้สอนบทเรียนอันมีค่าว่าไม่ว่าคุณจะตัวเล็กเพียงใดก็ตาม ด้วยการทำงานหนักและความอุตสาหะ คุณสามารถบรรลุทุกสิ่งได้